สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์เข้ม เราจะมาเรียนบทที่ 2 กันนะคะ ซึ่งบทนี้เนี่ยมีชื่อบทว่าการแยกสารค่ะ นักเรียนรู้จักการแยกสารไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มทำความรู้จักกันในสไลด์แรกเลยนะคะ ไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงการแยกสาร นักเรียนจะต้องทราบก่อนนะคะว่าสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมต่างกันอย่างไร นั่นหมายความว่าที่เราเรียกว่าสาร สาร สารเนี่ยแหละ มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 แบบนะคะ ก็คือสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมนะคะ ความหมายของสารเนื้อเดียวนะคะ จะหมายถึงสารที่มีองค์ประกอบเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะ หรือหลายชนิดผสมกันอยู่ แต่ว่าเวลาที่เรามองเห็นเนี่ย เราจะมองเห็นเป็นเพียงแค่เนื้อเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าว หรือว่าแท่งโลหะ ทองคำ น้ำตาลนะคะ เราจะไม่เห็นองค์ประกอบอื่นเลย เราจะมองเห็นเพียงแค่องค์ประกอบเดียวนะคะ แต่ในขณะที่ถ้าเป็นสารเนื้อผสมนะคะ สารเนื้อผสมมันเป็นสารที่เรามองเห็นและไม่เวลาที่เรามองเห็นเนี่ย มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะสามารถบอกองค์ประกอบได้ว่าสิ่งสิ่งนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ นึกถึงชานมไข่มุก ในชานมไข่มุกมีอะไรบ้างคะ มีไข่มุกใช่ไหมคะ สีดำๆ แล้วก็มีน้ำนมใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำแข็ง ถ้านักเรียนสามารถบอกได้ว่าในแก้วชานมไข่มุกมีองค์ประกอบอะไรบ้าง สิ่งที่นักเรียนบอกนั้น เราจะเรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะ หรือว่าในภาพนี้อะไรเอ่ย น้ำปลาพริกใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าในถ้วยน้ำปลาพริกถ้วยนี้เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีทั้งกระเทียม มีทั้งพริกขี้หนู มีทั้งมะนาว แล้วก็มีของเหลวที่เราเรียกว่าน้ำปลา ย้ำอีกหนึ่งครั้ง ถ้าสามารถบอกได้ว่าในถ้วยนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ เราจะเรียกมันว่าสารเนื้อผสมนะคะ ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะทราบได้แล้วนะคะ ว่าสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสม มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะทีนี้เราลองไปดูนะคะ อันนี้เป็นนะคะตัวอย่างของ สารเนื้อเดียวนะคะที่คุณครูเอามาให้ดูยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อม หนูมองเห็นน้ำตาลไหมมองเห็นน้ำไหม ถ้าคุณครูไม่บอก หนูจะรู้ไหมคะว่ามันคือน้ำเชื่อม ก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่เห็นผลึกของน้ำตาลแล้วเราก็มองไม่รู้ว่าในเนี้ยมันมีอะไรผสมกันอยู่เราเห็นเป็นของเหลวใสๆใช่ไหมคะเหมือนกันกับน้ำเกลือถ้าไม่บอกว่ามันคือน้ำเกลือเราก็อาจจะคิดว่ามันคือน้ำเปล่าเพราะว่าส่วนผสมมันเป็นยังไงกันมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเราไม่สามารถที่จะใช้ตาเราเนี่ยบอกองค์ประกอบได้นะคะว่าสารสองอย่างเนี้ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ อีกอันนึงเหรียญบาทนะคะเหรียญบาทที่เราใช้จ่ายกันปัจจุบันเนี้ยไม่ได้เกิดจากโลหะชนิดเดียวแต่เป็นโลหะผสมก็คือโลหะทองแดงและโลหะนิกเกิลนะคะทองแดงกับนิกเกิลผสมกันอยู่แต่เรามองเห็นเป็นสีเงินเงินใช่ไหมเราไม่สามารถบอกได้ว่าทองแดงอยู่ตรงนี้นะหรือว่านิกเกิลอยู่ตรงนี้นะคะหรือว่าน้ำโซดานะคะโซดาซ่าๆนี่แหละที่เราชอบกินกันนี่แหละเอาผสมน้ำหวานใช่ไหม มันคือน้ำเปล่าที่ผสมกับแก๊สชนิดหนึ่งนะคะแก๊สชนิดนี้ก็คือแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่อัดลงไปในน้ำเปล่าก็จะกลายเป็นโซดานะคะ ตัวอย่างต่อไปน้ำอัดลม แฟนตาสไปซ์โค้กเป๊ปซี่ลิปตันอะไรต่างๆที่พวกเธอชอบกิน ก็จะเป็นสารเนื้อเดียวเหมือนกันบอกไม่ได้เทออกมาก็บอกไม่ได้ว่ามันมีน้ำตาลมีน้ำเปล่าหรือมีอะไรเพราะว่าเรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะคะหรือแม้กระทั่งอากาศ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าอากาศประกอบด้วยแก๊สต่างๆหลายชนิดเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแก๊สอะไรที่มีเยอะมากที่สุด ไนโตรเจนใช่ไหมคะแก๊ส ออกซิเจนใช่ไหมแล้วก็พวกแก๊สอื่นๆรวมถึงพวกฝุ่นละอองนะคะนักเรียนจะสามารถบอกคุณครูได้ไหมว่าแก๊สไนโตรเจนอยู่ตรงไหนแก๊สออกซิเจนอยู่ตรงไหนแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่ตรงไหน ก็บอกไม่ได้เพราะว่าเรามองเห็นอากาศเป็นอะไรคะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะคะ6ตัวอย่างเมื่อกี้เป็นสารเนื้อเดียวนะคะ ทีนี้แต่สิ่งที่ คุณครูและพวกเธอจะต้องสนใจนะคะมันจะเป็นเรื่องของ การแยกสารเนื้อผสมนะคะเราจะสนใจสารเนื้อผสมนะคะ ทีนี้สารเนื้อผสมเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหม ประเด็นการเรียนรู้ของเรานะคะเราจะต้องทราบความหมายของสารเนื้อผสมแล้วก็วิธีการแยกสารเนื้อผสมที่มันผสมกันอยู่เนี่ยให้ออกจากกันให้ได้นะคะซึ่งมันจะมีวิธีนะคะในการแยกสารอยู่ ทีนี้เราลองไปดูนะคะความหมายก่อนนะคะความหมายสารเนื้อผสมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะประกอบไปด้วยสารอย่างน้อย2ชนิดนะคะผสมกันโดยเนื้อสารไม่กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน หมายความว่าไงมันจะผสมกันได้มันจะต้องมี2อย่างที่ผสมกันอยู่และแต่ละอย่างนั้นมันไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะยกตัวอย่างเช่น ดินปนทราย ดินปนคอนกรีต ก็คือปูนนั่นแหละนะคะหรือว่าน้ำตาลปนเกลือเงี้ยน้ำคลองควันในอากาศน้ำนมน้ำกะทิหรือพริกน้ำปลานะคะจากตัวอย่างพวกนี้นะคะทีนี้ มันจะเป็นตัวอย่างของสารเนื้อผสมทีนี้เธอลองดู พริกเกลือเห็นไหมพริกเกลือจิ้มผลไม้นะคะน้ำปลาพริกแล้วก็ดินไม่ใช่ดินผสมทรายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของสารเนื้อผสมทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เราลองไปช่วยกันแยกถ้าในพริกเกลือ ถ้วยนี้ ถ้าเป็นสารเนื้อผสมแสดงว่าเราจะต้องแยกมันออกมาได้ใช่ไหมว่าในพริกเกลือถ้วยนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างสิ่งที่เราแยกได้อันดับแรกก็คือพริกป่นนะคะอันที่สองน้ำตาลอันที่สามเกลือนักเรียนน้ำตาลกับเกลือไม่เหมือนกันนะคะน้ำตาลเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นผลึกผลึกของน้ำตาลก็จะเป็นสีอะไรเอ่ย ไม่ใช่สิก็จะเป็นรูปร่างแบบทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเกลือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ละเอียดกว่านะคะแล้วก็มีความชื้นมากกว่าด้วยนะคะถ้าน้ำตาลเนี่ยมันก็จะร่วนๆหน่อยนะคะเธอลองสังเกตดูได้นะว่า2อย่างนี้มันไม่เหมือนกันนะคะตัวอย่างต่อมา น้ำปลาพริกนะคะน้ำปลาพริกแยกออกมาเป็นในน้ำปลาพริกถ้วยนี้มีอะไรบ้างมีน้ำปลาเลยนะคะเป็นของเหลว มี มะนาวนะคะ มีกระเทียม แล้วก็มีพริกขี้หนูนะคะ มีพริก มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างนะคะ แยกออกมาได้เป็นสารเนื้อผสม ถัดมาดินผสมทรายดินผสมทราย ไม่ใช่สิ มันต้องเป็นปูนผสมทรายนะคะอันนี้ผิดเนาะ ปูนผสมทรายนะคะ ก็แยกออกมาเป็นทรายนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย แล้วก็ปูนนะคะแล้วก็ปูน ทีนี้นะคะนักเรียนจากตัวอย่างเนี้ยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีตัวอย่างของสารเนื้อผสม แล้วให้นักเรียนลองใช้ประสบการณ์ของนักเรียนนะคะ ดูว่า สารเหล่านี้ถ้าเราจะจับมันแยกออกจากกัน เราจะแยกออกมาจากกันด้วยวิธีใดนะคะทีนี้ลองไปดูตัวอย่างคุณครูให้ดูตัวอย่างอันดับแรกเลย น้ำโคลน ถ้าวันหนึ่งเปิดน้ำใช่ไหมเปิดน้ำออกมาสรุปว่าน้ำเนี่ยโอ้โหเป็นสีโอวัลตินเลยเป็นสีแบบโกโก้เลยสีน้ำตาลเข้มเลยหนูจะทำยังไง หนูต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าน้ำโคลนเนี่ยมันคือน้ำผสมกับดินใช่ไหมหรือผสมกับโคลนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงแยกดินกับแยกน้ำให้ออกจากกันนะคะนักเรียนคิดว่ามันสามารถทำได้ยังไงบ้าง ลองใช้ประสบการณ์ถ้าเป็นคุณครูนะคะคุณครูก็จะ ตั้งทิ้งไว้นะคะเพราะว่าอะไรตั้งทิ้งไว้เพราะว่า พอเราตั้งทิ้งไว้สักวันหนึ่งหรือ2วันเนี่ยพวกดินโคลนนะคะที่มันฟุ้งกระจายอยู่ในน้ำมันก็จะลงไปนอนอยู่ที่ก้นภาชนะใช่ไหมคะ ไปนอนอยู่ที่ก้นภาชนะแล้วส่วนที่เหลือด้านบนมันก็จะเป็นส่วนของน้ำใสๆอะค่ะ เราก็จะสามารถแยกส่วนของน้ำแล้วก็แยกส่วนของโคลนเนี่ยให้ออกจากกันได้ซึ่งวิธีการนี้นะคะเราเรียกว่าวิธีการตกตะกอนนั่นเองค่ะ พอได้ไหม ทีนี้ อันนี้ยากอันนี้ยาก ลองไปดูตัวอย่างนี้ค่ะ ผงเหล็ก ปนกับทราย เราจะแยกมันออกจากกันได้อย่างไรนะคะผงเหล็กปนกับทราย แยกอย่างไรแยกอย่างไรลองคิดลองคิดลองคิดให้เวลา หนูจะทำยังไงดี อันดับแรกเลยนะคะ ผงเหล็กเนี่ยมันเป็นโลหะใช่ไหมคะ แล้วมันปนกับทราย หนูก็จะต้องไปหาโลหะใช่ไหม อีกหนึ่งชนิด อาจจะเป็นเหล็กหรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถดูดกับผงเหล็กได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันดูดติดกันได้ หนูก็เอามาดูด สิ่งที่เป็นโลหะมันก็จะดูดกับโลหะ แล้วตัวผงเหล็กเนี่ยมันก็จะติดขึ้นไปนะคะ เหมือนกับในภาพนี้เลย และที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือทรายนะคะ แค่นี้เองเราก็จะสามารถแยกผงเหล็กให้ ออกจากทรายได้นะคะ ข้อถัดไป กากมะพร้าวปนในน้ำกะทิ แยกอย่างไร นักเรียนเคยเห็นไหม เวลาที่แม่จะทำกับข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็คั้นน้ำกะทิ สมมุติว่าใครยังต้องมานั่งขูดมะพร้าวอยู่นะคะ ยังต้องมาคั้นน้ำกะทิเนี่ย มันก็จะมีส่วนของกากของมะพร้าวอะค่ะ ของเนื้อมะพร้าวที่มันจะปน อยู่กับน้ำ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ทำกับข้าวทำขนมเนี่ย เราใช้ส่วนของน้ำกะทิอย่างเดียวนะคะ เราจะมีวิธีการอย่างไร ถ้านักเรียนลองสังเกตเนาะ คือปกติเนี่ย เวลาที่ทำกับข้าวแล้วเขาต้องการที่จะแยกเอาน้ำ กะทิออกจากกาก เขาจะใช้ผ้าขาวบางอะค่ะ หรือกระชอนหรือว่าตะแกรงเนี่ยกองนะคะ กอง สิ่งที่ไหลผ่านรูตะแกรงลงไปได้ก็คือน้ำกะทิ และสิ่งที่ยังอยู่หรือเกาะอยู่ไม่สามารถที่จะ ล่วงผ่านรูตะแกรงลงไปได้ ก็คือส่วนของกากมะพร้าวนะคะ แค่นี้เองเราก็สามารถที่จะแยกกากมะพร้าวที่ปนอยู่ในน้ำกะทิได้แล้วนะคะ ทีนี้ เส้นมะละกอในส้มตำอีกสักหนึ่งข้อ เส้นมะละกอในส้มตำ แยกอย่างไร แยกอย่างไร ถ้าครูบอกว่า อ้าวเธอ แยกเส้นมะละกอในส้มตำ แยกออกให้หมดเลย หนูจะแยกยังไง หนูก็ต้องแยกเส้นมะละกอออกมาใช่ไหม อาจจะใช้ช้อนหรือใช้ตะเกียบ แยกพริก แยกมะเขือ แยกถั่วฝักยาวนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ มีแค่นี้แหละนะคะ เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมลอกโจทย์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย